สีมงคล กระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เสริมสิริมงคล เรียกทรัพย์ รับโชคตลอดปี สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ ศาสตร์ความเชื่อเกี่ยวกับสีมงคลได้รับความนิยมสูงในปัจจุบัน โดยเฉพาะสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิด ที่เมื่อนับถอยหลังสิ้นปีเก่าเข้าปีใหม่ หลายๆคนก็เริ่มจะเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เพื่อเสริมสิริมงคล เรียกทรัพย์ รับโชค สำหรับสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีสีอะไรบ้าง มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เริ่มจากสีของกระเป๋าสตางค์ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงอาทิตย์คือสิ่งที่มักจะเริ่มต้นหรือก่อเกิด เช่นเริ่มต้นวันใหม่ คนเกิดวันอาทิตย์จึงเป็นคนที่ชอบทำอะไรใหม่ๆเสมอ พระอาทิตย์ขึ้นแต่เช้ามืด คนเกิดวันอาทิตย์ก็มักจะเป็นคนที่ชอบตื่นเช้า เป็นส่วนใหญ่ ดวงอาทิตย์เป็นลูกไฟ ลูกมหึมาร้อนแรงมาก ให้พลังงานมาก คนเกิดวันอาทิตย์ก็มักจะเป็นคนใจร้อนเป็นหลักเลย ถึงแม้ข้างนอกจะดูสุขุมนุ่มลึก แต่เชื่อเถอะภายในจิตใจร้อนระอุเชียวล่ะ แล้วก็มีพลังในการทำอะไรต่อมีอะไรมากด้วย จริงจังบ้าอำนาจเผด็จการค่อนข้างเป็นคนดุ โกรธง่ายแต่ก็หายเร็ว โอ่อ่าหรูหราสง่างามสงบนิ่งน่าเกรงขาม เพื่อนฝูงเยอะ เพราะเป็นผู้ให้ใจคอกว้างขวางหาเงินเก่ง และก็ใช้เงินเก่งด้วย รักชื่อเสียงเกียรติยศเป็นอย่างยิ่ง เสียอะไรไม่ว่าเสียหน้าข้าไม่ยอม จะทำอะไรต้องมีมาดมีฟอร์ม และไม่ชอบที่จะอยู่นิ่งๆ มันร้อน ฉลาด เจ้าความคิด จัดระบบเก่ง ไม่ค่อยยอมคน ชอบเป็นผู้นำมากกว่าคล้อยตาม แต่จะชอบความเป็นอิสระ ไม่ขึ้นอยู่กับใคร หรือไม่ชอบให้ใครมาบังคับ หยิ่งทะนง หรือมักจะเดินเชิดเชิด มักชอบทำงานที่มีเกียรติ หรืองานที่ได้เป็นใหญ่ เป็นเจ้าของ เป็นผู้นำ หรืองานที่ทำแล้วดูน่าภาคภูมิใจ หรือทำงานในสถานที่ที่หรูหราใหญ่โต เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป สีกระเป๋าสตางค์ที่ช่วยเสริมดวงชะตา เสริมอำนาจ โชคลาภ วาสนา และบารมี เงินทอง ความรัก สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ เสริมเรื่องการงานและทรัพย์สิน ได้แก่สีเขียว ซึ่งหมายถึง ความเป็นมงคล เขียวเหนียวซับ เสริมเรื่องการงาน ได้แก่สีโทนแดง สีทอง หรือสีชมพู เสริมเรื่องคนคอยช่วยเหลือมหาเสน่ห์ ได้แก่สีโทนม่วง เข้ม สีเทาหรือสีดำ เสริมเรื่องโชคลาภ สีเขียวอ่อน สีกาลกินี สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน สีของกระเป๋าสตางค์ผู้ที่เกิดวันจันทร์ บอกแล้วว่าดวงจันทร์ตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ มืดกับสว่าง แต่ไม่ใช่ว่าคนที่เกิดวันจันทร์จะมีนิสัยไม่ดี ด้านมืด แต่กลับตรงกันข้ามในบางด้านโดดเด่น นิสัยตามวันเกิดของคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนที่ไม่ใจร้อนเหมือนคนวันอาทิตย์ แต่ออกแนวโลเลไปมากกว่า จะตัดสินใจอะไรได้สักอย่าง ตัดสินใจไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยวเอา เดี๋ยวไม่เอา ไม่ค่อยเชื่อมั่นในตัวเอง มองโลกในแง่ดี มักถูกหลอกได้ง่ายๆและบ่อยๆ ก็บอกแล้วไงว่าดวงวันจันทร์มักเกี่ยวข้องกับน้ำ น้ำขึ้นน้ำลง และอารมณ์ของมนุษย์ คนเกิดวันจันทร์จึงเอาแน่เอานอนไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เจ้าอารมณ์ ขี้เกรงใจ น้อยใจ เอาแต่ใจ แสนงอน ขี้อิจฉา ใจอ่อน บอบบาง ไม่แข็งแรงเหมือนคนวันอาทิตย์ แต่การพูดจามักไพเราะเป็นที่น่าฟัง ไม่ชอบความรุนแรง มีความอ่อนโยนมาก มีเสน่ห์ น่ารักในตัว มีจิตใจไวต่อความรัก เจ้าชู้ มีนิสัยคล้ายเด็กอยู่ในตัว คืออยากรู้อยากเห็น อยากได้โน่นได้นี่ พอได้ ได้เห็นแล้วก็เบื่อ อยากเล่นอย่างอื่นๆ หรือมองหาของใหม่ แล้วก็เป็นคนสนุกสนาน แจ่มใสร่าเริง อารมณ์ดี รักสนุก รักธรรมชาติ รักสวยรักงาม ร้องเพลงเก่งโรแมนติก มักจะทำงานอะไรที่นุ่มนวล เช่นพยาบาลหรืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับน้ำหรือธาตุเหลวต่างๆ หรือทำงานใกล้หรือในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับน้ำเป็นส่วนใหญ่ หรือเกี่ยวข้องกับสาธารณชน เพราะมีเสน่ห์ดึงดูด สีกระเป๋าสตางค์ของผู้ที่เกิดวันจันทร์เสริมเรื่องการเงินและทรัพย์สิน คือสีฟ้า สีน้ำเงิน หรือสีขาว ซึ่งหมายถึงการมีเงินเข้ามาแบบฟุกๆ โดยไม่คาดฝัน เสริมเรื่องการงาน ได้แก่สีเขียว เสริมเรื่องคนคอยช่วยเหลือมหาเสน่ห์ ได้แก่สีโทนม่วงเข้มหรือสีดำ เสริมเรื่องโชคลาภได้แก่สีเขียว สีกาลกินีคือสีส้มหรือสีแดง กระเป๋าสตางค์ผู้ที่เกิดวันอังคาร ดาวอังคารแต่โบราณถือว่าเป็นดาวแห่งสงคราม เพราะถ้าเรามองขึ้นไปบนท้องฟ้าเราจะเห็นว่าดาวอังคารมีสีแดง เรียกว่าสู้รบกันจนเลือดสาด คนที่เกิดวันอังคารก็เช่นกัน จึงมักเป็นคนที่ขี้หงุดหงิด มีโทสะจริตง่าย ชอบทะเลาะวิวาท สีหน้าแสดงออกเลยถึงความรู้สึก เลือดร้อน อารมณ์ร้อน บุ่มบ่ามมุทะลุ ชอบเสี่ยงภัย ชอบใช้กำลัง บ้าขยันทำงานกล้าหาญและอดทนมาก ชอบอาหารยังมีรสชาติที่ร้อนแรงเลย มีความคิดสร้างสรรค์เป็นนักกีฬาอยู่นิ่งไม่เป็น เป็นคนคล่องมากๆ ถ้าเป็นหญิงสวยแค่ไหนก็มักจะซุ่มซ่าม ทำอะไรเสียงดังไม่ว่าจะเปิดปิดประตูหรือเดินเสียงดัง ไม่ค่อยเป็นผู้หญิง นิสัยผงผาง กล้าหาญไม่กลัวใคร ในบางครั้งกลายเป็นคนก้าวร้าวก็มี แถมยังหยิ่งผยองอยู่ตลอด เป็นคนจริงจัง เปิดเผย ไม่ค่อยท้อแท้ ปากกล้าวิชาดี แก้ปัญหาได้ดี แต่ในบางครั้งก็ยอมหักไม่ยอมงอ ในบางครั้งคนเกิดวันอังคารก็น่ารัก ปรับตัวได้เก่ง อดทนสูง ควบคุมตัวเองได้ดี พวกแข็งนอกอ่อนในสามารถพึ่งลำแข้งของตัวเองได้ ไม่ยอมแพ้ใครง่ายๆ เนื่องจากดาวอังคารเปรียบเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม อาชีพนี้ไม่ค่อยได้เกี่ยวข้องกับข้าราชการ ทหาร ตำรวจนั่นเอง หรืออาชีพที่มักจะใช้กำลังมากกว่าสมอง หรืองานที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ งานกลางแจ้งแต่ไม่ถึงกับเป็นกรรมกรแบกหาม พ่อค้า นักกีฬา วิศวกรรม หรืองานที่ทันสมัยทันเหตุการณ์เทคโนโลยีใหม่ๆ พวกงานคอมพิวเตอร์ สีกระเป๋าสตางค์สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เสริมเรื่องการเงินและทรัพย์สินได้แก่สีโทนส้ม สีเหลือง หรือสีทอง เสริมเรื่องการงานได้แก่สีม่วง สีเหลือง หรือสีดำ เสริมเรื่องคนคอยช่วยเหลือมหาเสน่ห์ได้แก่สีแดง หรือสีชมพู เสริมเรื่องโชคลาภได้แก่สีส้ม สีกาลกินีได้แก่สีขาว สีกระเป๋าสตางค์สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ดาวพุธเป็นดาวที่อยู่ใกล้กับดวงอาทิตย์มากที่สุดโบราณว่าไว้ว่า นิสัยตามวันเกิดของคนที่เกิดวันพุธมักหมายถึงปัญญาความเฉลียวฉลาด มีไหวพริบปฏิภาณดี คล่องแคล่วว่องไวมาก เอาตัวรอดได้ตลอดเวลา ช่างพูด ช่างเจรจา ฉลาดแกมโกง เจ้าเล่ห์ มีเล่ห์เหลี่ยม ชั้นเชิง เป็นนักธุรกิจได้ดี ดาวพุธเป็นดาวที่ค่อนข้างเกเร เอาแน่เอานอนไม่ได้ เป็นดาวที่เดินเร็วและยังไม่ค่อยแน่ว่าเมื่อไหร่จะหยุดเดินหน้าหรือถอยหลัง คนที่เกิดวันพุธเป็นคนที่ในบางครั้งเราจับทางไม่ถูกรวดเร็วทันใจ ไม่ว่าจะตัดสินใจเร็ว พูดเร็ว ทำอะไรเร็ว และปรับตัวได้เก่งมาก ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะใดก็ตาม ไม่ค่อยขัดแย้งใคร มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ทำมาหากินเก่ง แต่มักจะมีความโลเลไม่แน่นอน ยิ่งถ้าเกิดกลางคืนแล้วล่ะก็จะเข้มแข็งห้าวหาญไม่ค่อยเกรงกลัวอะไร บางครั้งก้าวร้าวพูดจาไม่ค่อยคิดมักขัดหูคนอื่น เจ้าอารมณ์ คนวันพุธมักเรียนรู้อะไรได้เร็ว เชื่อคนง่าย รักใครรักจริงและขี้หึงด้วย เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง เป็นคนที่มองโลกในแง่ดี มีเมตตาไม่ชอบความรุนแรง ด้วยความคนที่เกิดวันพุธมักพูดเก่ง งานที่ถนัดก็เป็นพวก พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ นักพูด นักคิด นักเขียน นักการทูต ครู นายหน้า แม่ค้า พ่อค้า เลขา ทนายความ นักการเมือง งานที่ใช้สมองและปากในการหากิน สีกระเป๋าสตางค์วันพุธกลางวัน เสริมการเงินและทรัพย์สินได้แก่สีเหลืองหรือสีครีม เสริมเรื่องการงานสีเหลือง สีส้ม หรือสีน้ำตาล เสริมเรื่องคนคอยช่วยเหลือมหาเสน่ห์ สีขาวหรือสีครีม เสริมเรื่องโชคลาภ สีเทา สีกาลกินี สีแดงหรือสีชมพู สีกระเป๋าสตางค์วันพุธกลางคืน เสริมเรื่องการเงินและทรัพย์สิน สีโทนดำหรือสีเทา เสริมเรื่องการงาน สีโทนส้ม เสริมเรื่องคนคอยช่วยเหลือมหาเสน่ห์ สีโทนขาว สีเหลืองหรือสีครีม เสริมเรื่องโชคลาภ สีเทา สีกาลกินี สีแสดหรือสีชมพู สีกระเป๋าสตางค์สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ดาวพฤหัสเป็นดาวที่มีขนาดใหญ่อย่างที่เรารู้ๆกัน โบราณท่านว่าคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ พูดอะไรคนที่ได้ยินได้ฟังก็จะเคารพนับถือ เชื่อฟังเลยยกให้เป็นวันครู ทางโหราศาสตร์ดาวพฤหัสยกให้เป็นประธานของความดีงาม มีคุณธรรมสูง มีหน้าที่ปกครองคุ้มครอง เป็นที่น่าชื่นชมและน่ายกย่อง คุณสมบัติของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี จึงมักหมายถึงผู้ที่มีปัญญาดี เฉลียวฉลาด เป็นนักปราชญ์ผู้รอบรู้ เป็นคนที่มักไม่ค่อยตกอับ เพราะเป็นคนดี แม้ในบางพฤหัสก็มีที่ผิดแผกแตกจากพี่น้องไปบ้าง เช่นอาจดูเป็นพวกมีเล่ห์เหลี่ยมหรืออะไรก็ไม่ค่อยเหมือนที่ชาวบ้านชาวช่องเขาคิด เขาทำกันไปบ้าง แต่ยังไงก็จะเป็นคนที่มีเหตุมีผล พอจะมีสติยั้งคิดได้และมีคุณธรรมประจำใจอยู่ดีนั่นแหละ คนวันพฤหัสมักเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับศาสนาการศึกษา มีความเพียร มีความมุ่งมั่นที่ดี สงบสันโดษ มีคุณธรรม มองโลกในแง่ดี ใจอ่อน ขี้เกรงใจ รักบ้าน รักครอบครัว แต่กลับเป็นคนเจ้าอารมณ์ ขี้หงุดหงิด ขี้เบื่อ ขี้เหงา ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ ถ้าดื้อจะดื้อหัวชนฝาเลยล่ะ ชอบเป็นที่ปรึกษาให้ชาวบ้านชาวช่อง ชอบพูดชอบสอน แนะนำ มองการไกล แต่ก็มีนะที่อะไรใกล้ๆหรือเรื่องของตัวเองกลับนึกไม่ค่อยออกเลย แก้ปัญหาของตัวเองไม่ค่อยได้ ครูบาอาจารย์ทนายความ เพราะเป็นคนที่รอบรู้ อาชีพอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา ศาสนา การใช้ความคิด ความดีงาม ช่วยเหลือชาวบ้าน ความเลื่อมใส หรือเกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมสังคม สีกระเป๋าสตางค์เสริมเรื่องการเงินและทรัพย์สิน สีครีม สีเหลือง หรือสีขาว เสริมเรื่องการเงิน สีชมพู หรือโทนสีแดง เสริมเรื่องคนคอยช่วยเหลือมหาเสน่ห์ สีโทนชมพู หรือสีเหลือง เสริมเรื่องโชคลาภสีส้ม หรือสีโทนแดง สีกาลกินี สีดำ สีกระเป๋าสตางค์สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ ดาวศุกร์เป็นดวงดาวที่เราจะรู้จักในนามดาววีนัส ดาวแห่งความรัก เป็นดาวที่เราสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า และมักจะส่องแสงสุกสกาวบนท้องฟ้า ให้เราเห็นเสมอๆ เมื่อแหงนหน้าขึ้นมองบนฟ้า แต่ถ้าเป็นบนทางโหราศาสตร์ ถือว่าดาวศุกร์เป็นดาวแห่งกิเลสตัณหาราคะจริต คนที่เกิดวันศุกร์ค่อนข้างเป็นคนที่รักสวยรักงาม มีระเบียบสะอาด มารยาทงาม อ่อนหวานได้ มีความรู้รอบตัวฉลาด แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง พลิกแพลงทุกอย่างด้วยมันสมอง ไม่ค่อยชอบใช้กำลัง บางทีก็คิดอะไรไม่ค่อยเหมือนชาวบ้าน แต่ก็ชอบอนุรักษ์นิยมนำ ชอบเดินทางท่องเที่ยว รักธรรมชาติ ศิลปะ ดนตรี ในเรื่องการเงินก็ไม่ค่อยขัดสน จึงทำให้เป็นคนที่ใช้เงินไม่ค่อยคิดสักเท่าไหร่ สีกระเป๋าสตางค์คนที่เกิดวันศุกร์เสริมเรื่องการเงินและทรัพย์สิน สีครีม สีเหลือง หรือสีขาว เสริมเรื่องการงาน สีชมพู หรือสีโทนแดง เสริมเรื่องคนคอยช่วยเหลือมหาเสน่ห์ สีโทนชมพู หรือสีเหลือง เสริมเรื่องโชคลาภ สีส้ม หรือสีโทนแดง สีกาลกินี สีดำ สีของกระเป๋าสตางค์ของผู้ที่เกิดวันเสาร์ คนที่เกิดวันเสาร์มักเป็นคนที่ตระหนี่ มัธยัสถ์ ขี้เหนียว งก จริงๆแล้วดี ออกมักรวย มีทรัพย์สิน และก็หมายความไปถึงขี้หึง และหวงของคนเป็นที่สุด จู้จี้ขี้บ่นก็เท่านั้น เพราะความที่เป็นคนขี้ระแวงและวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา ทำอะไรก็ชอบย้ำคิดย้ำทำ ไม่ค่อยจบง่ายๆ ส่วนใหญ่เป็นคนที่ฉลาดมาก เพราะเป็นคนที่ชอบคิดอะไรลึกซึ้ง และช่างสังเกตเสมอ คิดแล้วก็มักจะทำเอง เพราะไม่ค่อยยอมไว้ใจใคร ใครก็ทำไม่ได้ดั่งใจเลยต้องมาเหนื่อยซะเอง งานหนักเอางานเบาสู้ ดุจกรรมกรยังไงอย่างนั้น เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตจนดูหน้าดุ หรือยิ้มยาก หรือหน้าแก่ไปเลยก็มี ทำอะไรคิดอะไรดูเหมือนจะช้า เพราะมัวแต่ประณีตอยู่นั่นแหละ กลัวการผิดพลาดคิดมากตลอดเวลา จึงไม่ค่อยกล้าตัดสินใจอะไรได้ทันทีทันการ สีกระเป๋าสตางค์คนที่เกิดวันเสาร์เสริมเรื่องการเงินและทรัพย์สิน สีโทนฟ้าหรือน้ำเงิน เสริมเรื่องการงานสีม่วงหรือสีดำ เสริมเรื่องคนคอยช่วยเหลือมหาเสน่ห์สีโทนแดงหรือสีชมพู เสริมเรื่องโชคลาภสีโทนฟ้า สีกาลกินีสีเขียว เปิดเคล็ดลับจัดกระเป๋าสตางค์เสริมดวง เฮงง่ายๆรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากการเลือกสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิดหรือราศีเกิดแล้ว หลายคนยังเชื่อว่าหากจัดกระเป๋าสตางค์ให้เป็นระเบียบ ยังช่วยเสริมฮวงจุ้ยรับทรัพย์เก็บเงินอยู่ ดังนี้ เรียงธนบัตรให้สวยงาม เชื่อว่าจะเพิ่มโชคลาภและความโชคดีเกี่ยวกับเงิน เรียงธนบัตรไปทางทิศเดียวกัน และหันทิศของธนบัตรขึ้น เชื่อว่าการทำแบบนี้จะช่วยให้เก็บเงิน เรียงธนบัตรจากเล็กไปหาใหญ่ เป็นการถือเคล็ดที่ว่าการเงินจะได้ก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ควรพกธนบัตรติดกระเป๋าอยู่เสมอ เพราะเป็นการแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ มีกินมีใช้ตลอดปี หลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าสตางค์ที่ชำรุด เนื่องจากสื่อถึงการเงินที่รั่วไหล การเลือกสีกระเป๋าสตางค์ตามวันเกิด สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นความเชื่อส่วนบุคคลในขณะเดียวกัน ก็เป็นเสมือนกุศโลบายในการเรียกขวัญเสริมกำลังใจตลอดปี ทั้งนี้หากทำงานด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจ รับรองว่ามีเงินเข้ามาไม่ขาดสายตลอดทั้งปีแน่นอน ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ